สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้กะจิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิวข้างทางเด้อ ช่วงนี้กะประเทศสเปนก็ค่อนข้างจะหนาวเนาะพ่อแม่พี่น้องหนาวแล้วก็หนาวไวอีกได๋ เพราะว่าแต่ละปีหั้นน่ะประเทศสเปนจะบ่หนาวไวปานนี้ ถ้ามันหนาวมันก็จะค่อยๆหนาวไป แต่ว่าตกมาปีนี้รู้สึกค่อนข้างว่าหนาวไวแล้วก็ฝนตกไว ตกแล้วก็บ่แม่นตกธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกหมดมื้อหมดคืน ถ้าหากว่ามันได้ตกแล้วก็เป็นเดือนยาวเป็นเดือนไปเลย ถ้ามันรินมันก็รินหมดมื้อหมดคืน มันจะบ่คือบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาหั้นน่ะมันจะตกหมดคืน มื้อสวยมามันจะแดด แต่ว่าอยู่ประเทศนอกหรือว่าประเทศที่ข้อยอยู่นี่นะ ประเทศสเปนนี่นะ ข้อยอยู่นี่จะอยู่ทางภาคเหนือเนาะ จะรู้สึกค่อนข้างว่าถ้าตกแล้วก็จะค่อยตกแบบว่าตกยาวเลย ยิงยาวเลยว่าซั่นซะเนาะ เมืองที่ข้อยอยู่นี่นะ แต่ว่าเมืองอื่นข้อยก็บ่ค่อยรู้ แต่ว่าเมืองข้อยอยู่มันเป็นเมืองเป็นภาคเหนือเนาะพ่อแม่พี่น้อง ติดกับชายแดนฝรั่งเศส มันก็ค่อนข้างแบบว่าจะหนาวจัด ช่วงนี้สังเกตได้เลยว่าถ้าหากว่าหนาวจัดนี่นะ สภาพอากาศมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็แล้วก็ทางลงเขาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็จะปกคลุมไปด้วยหมอก หรือว่าตื่นมาแต่เช้าๆหั้นน่ะ ในหมู่บ้านที่ข้อยอยู่น่ะ รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีหมอกหลาย เพราะว่ามันเฮ็ดให้พื้นนั่นน่ะเย็น แล้วก็ช่วงนี้เนาะ เอ่อ ตามตามแต่ละเรือนแต่ละบ้านของไผของมันหั้นน่ะเนาะ ก็ต้องได้เปิดแอร์ร้อนพ่อแม่พี่น้อง เว้ามาแล้วก็อยากหัวเนาะ อยู่บ้านเฮาก็รู้สึกว่าต้องได้เปิดพัดลมแล้วก็ต้องเปิดแอร์เย็น แต่ว่าอยู่เมืองนอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องได้เปิดแอร์ร้อน เว้ามาแล้วจักแม่นมันตรงกันข้ามหลายเนาะ ระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยประเทศสเปนจั่งซี้ล่ะเนาะ ตรงกันข้ามคัก เมืองหนาวก็หนาวจัด เมืองร้อนก็ร้อนจัด จักแม่นมันบ่มันบ่พอดีว่าซั่นซะเนาะ ข้อยก็บ่แปลกใจแหละที่แบบว่าคนต่างชาติเนาะ เขาเจ้าไปเที่ยวบ้านเฮาจั่งซี้นะ เขาเจ้าไปนอนอาบแดดไปอาบน้ำทะเลเนาะ เพราะว่าหยัง บ้านเขานี่มันหาแสงแดดยากพ่อแม่พี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็เลยหิวแสง ข้อยเข้าใจเลยว่าเป็นหยังเนาะคนต่างชาติไปเที่ยวจั่งมักไปอาบแดด เพราะว่าแดดที่เมืองเขาน่ะ ที่ประเทศเขานี่นะ มันค่อนข้างจะหายาก แล้วก็แดดที่แบบว่าแดดบ่ค่อยจัด ช่วงหน้าหนาวนี่ก็เวลาแดดออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ เวลาแดดออกหั้นน่ะ เขาเจ้าจะมักไปนั่งอยู่ร้านกาฟงกาแฟแล้วก็นั่งอยู่บ่อนมีแดดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่อนมีแดดนั้นก็ค่อนข้างที่แบบว่าแดดบ่ค่อยแรง ประมาณว่าเขาต้องการแสงแดดเพื่อหยัง เพื่อเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรง เพราะว่าภายในหกเดือนนั้นน่ะ ถ้าหากว่าเดือนใดที่มันหนาวจัด มันก็บ่ฮอดหกเดือนได๋พ่อแม่พี่น้อง แดดหั้นน่ะ มันจะมีประมาณอยู่ห้าเดือน บางปีเนาะ บางปีหั้นน่ะมีแค่สี่ สี่เดือนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าข้อยมาอยู่นี่ข้อยสังเกต ข้อยคิดว่าบางปีหั้นน่ะ ประมาณห้า นับไปห้าเดือนหกเดือน แต่มันก็บ่ฮอดพ่อแม่พี่น้อง บางปีมันหนาวจัดมันก็เริ่มหนาวไวว่าซั่นซะ ถ้าถ้าปีใดที่แบบว่าจะหนาวจัดหั้นน่ะมันเริ่มหนาวไว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า พากันหิวแสง ข้อยนี่ก็ผู้นึง เวลาแดดออกมานี่ เฮ็ดให้รู้สึกว่าเฮือนเฮานี่น่ะมีชีวิตชีวา รู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากว่ามื้อใดที่เห็นแสงแดด ข้อยก็เลยรู้สึกและก็เลยเข้าใจว่า โอ้ย เข้าใจแล้วเป็นหยังคนที่ไปเมืองไปเที่ยวบ้านเฮาหั้นน่ะ เขาเจ้าเห็นแสงแดดเขาเจ้าจึงนอนอาบจึงดีใจ ข้อยก็เข้าใจและก็รู้สึกว่า ตอนนี้แหละเนาะตอนที่ข้อยมาอาศัยอยู่เมืองนอก เพราะว่า มันต้องการที่สุดคือแสงแดด เพราะว่าภายในปีนึงหั้นน่ะมันค่อนข้างจะหนาวประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน หรือว่าปีใดโชคดีก็อาจจะ ได้หน้าหนาวหั้น น้อยหรือว่าได้หน้าร้อนหั้นหลาย แต่ว่ามันก็บ่เป็นทุกปีเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็เลย เป็นเป็นแบบนั้นข้อยเข้าใจแล้วมาอยู่เมืองนอกข้อยจึงเข้าใจว่าความรู้สึกของเขาเจ้า เป็นหยังเห็นแสงแดดแล้วเขาเจ้าจึงแบบดีใจข้อยก็คือกันเดะพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดแดดออกมาเนาะข้อยโคตรดีใจเลย เพราะว่า ข้อยก็บ่ต้องการที่จะไปอาบมันดอก แต่รู้สึกว่า เฮือนหั้นน่ะมีชีวิตชีวาขึ้นในการเห็นแสงแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีความรู้สึกว่าซั่นซะมีความรู้สึกที่แบบว่า อึดอั้นตันใจในการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะ มันก็บ่ได้ลำบากแต่ว่า มันอึดอั้นตันใจในการที่แบบว่าใช้ชีวิตในหน้าหนาวเนาะมาเล่าสู่พี่สู่น้อง สู่กันฟังเนาะหวังว่าทุกคนก็ คงจะเสียสละมาฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ฝากคลิปให้พี่ให้น้องได้ฟังกันส่ำนี้เด้อ มื้อหน้าจะมีเรื่องหยังมาเล่าสู่กันฟังก็ฝากติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ ไปละมื้อนี้น่ะเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดีเด้อ